มาค่ะ จะพาไปเก็บลูกพรุนกัน มาดูพรุนป่านะคะ ดองก็อร่อย ถ้าสุกแล้วจะหวาน ถึงลูกจะเล็ก แต่ก็มีคุณสมบัติ เยอะมาก มีสรรพคุณเยอะมาก เป็นวิตามินซีค่ะ นี่ อย่าทานเยอะนะคะ ระวังท้องเสียนะคะ นี่เยอะไหมคะ นี่ เยอะไหมนี่ลูกพรุนนะคะ นี่ จะเก็บให้ดู นี่ค่ะ นี่โอ้ยยังไม่สุกเลย ยังดิบอยู่เลย แต่ก็เปรี้ยว นี่เยอะไหม นี่ มาเก็บลูกพรุนกัน ทางเดินไปทำงานนะคะหนูเยอะมาก นี่ นี่เยอะมากๆ นี่นะคะ อืม นี่ เต็มต้นเลยนี่ นี่ จริงค่ะ ถ้าสุกแล้วลูก จะดำดำอุ้ยร่วง สุกแล้วลูกจะดำดำ นี่นะคะ เยอะ เยอะมากค่ะ อืม แล้วเรากลับบ้าน แล้วก็เดินทางต่อไปทำงาน